พุทธเจ้าจึงเป็นบรมครูเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นผู้ที่พยายามและต้องทำให้ธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเข้าอยู่ในจิตใจของคนไม่ว่าจะประเภทใดไม่ว่าจะคนในยุคใดสมัยใดพระพุทธเจ้านั้นได้มีธรรมะอันประเสริฐได้เป็นธรรมะที่ทำให้คนนั้นเข้าใจได้ง่ายไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปพิจารณาไม่ต้องไปค้นคว้าหาเพราะเป็นการ ที่พระพุทธองค์นั้นได้มีสติมีปัญญารู้ว่าพูดอะไรกับใครอย่างไรเขาจะได้เกิดความเข้าใจดังนั้นก็จึงพิจารณาปัจจัยหลายอย่างสำหรับบุคคลที่จะได้เกี่ยวข้องกับการที่จะได้แสดงธรรมจะได้สอนจะได้เป็นผู้ชี้ทางเพื่อให้เขานั้นได้รับประโยชน์อันสูงสุดได้เป็นผู้รู้ในทันทีรวมกระทั่งถึงได้เป็นผู้สำเร็จในการ ที่ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าจึงได้พิจารณาปัจจัยหลายหลายอย่างเราทั้งหลายในอนาคตก็อาจจะเป็นผู้แบ่งปันธรรมะจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลือจะต้องเป็นผู้อธิบายพาใครใดก็ตามที่เป็นผู้ที่อยากจะขอความรู้จากคนประพฤติปฏิบัติอยากจะขอข้อคิดเห็นคำแนะนำดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้พิจารณาพระพุทธองค์นั้นได้พิจารณาถึงภูมิหลังของแต่ละคนในระดับความรู้และความสามารถร่างกายสติปัญญาบุคลิกและรวมกระทั่งถึง <coughs> บุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงประสบการณ์ที่ผ่านมาจึงเป็นการที่จะไม่สามารถที่จะ กำหนดอย่างตายตัวว่าจะต้องสอนแบบนั้นแบบนี้ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าจะสอนไปตามบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอินทรีย์ที่แตกต่างกันบุญบารมีที่แตกต่างกันการศึกษาที่แตกต่างกันสังคมที่แตกต่างกันโดยรวมแล้วก็จะเทศนาให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายให้เกิดความชัดเจนบรรดาผู้คนทั้งหลายที่เข้าใจธรรมะได้ยากเพราะ ได้รับข้อมูลได้รับคำสอนได้รับคำกล่าวและต้องคิดต้องพยายามนึกต้องพยายามที่จะหาเหตุหาผลบางครั้งก็ไม่สามารถเห็นตัวอย่างได้ก็จึงกลายเป็นคนที่ไม่เข้าถึงธรรมแต่ผู้ใดก็ตามเมื่อได้ไปอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าก็จะอธิบายให้เข้าใจอย่างง่ายให้ เข้าอธิบายแล้วให้เห็นภาพเหมือนกับเป็นของที่มีอยู่ในตัวตนของที่เราได้สัมผัสกันอยู่พระพุทธองค์ก็จะยกตัวอย่างที่เรานั้นเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เป็นความเข้าใจอันลึกซึ้งนั่นก็แปลว่าผู้ที่ให้ความรู้นั้นจะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาจะต้องเข้าใจสถานการณ์จะต้องยกตัวอย่างมาเพื่อให้เขานั้นไม่ต้องไปคิด <coughs> ให้เกิดความสงสัยและเกิดความลังเลและไม่เข้าใจก็จะต้องเป็นการกระทำ ที่เรียกว่าเป็นความ คุ้นเคยและเป็นการต่อเนื่องที่เขาได้ทำอยู่แล้วเช่นถ้าพูดถึงเรื่องความอ้วนนั้นเราก็จะต้องให้เห็นว่าความอ้วนมันมีความทุกข์ยากลำบากยังไงปวดเมื่อยยังไงมีอุปสรรคยังไงในการดำเนินชีวิตนี่เป็นสิ่งที่จะต้องชี้ให้เห็นเพราะว่าถ้าเราทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นผู้แสดงข้อมูลให้ชัดเจนคนฟังก็อาจจะเป็นผู้ไม่เข้าใจนึกไม่ออกดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงมานำพาผู้ฟังทั้งหลายทั้งปวงให้ไปเห็นกับตาให้เข้าใจกับหูให้เป็นผู้เข้าถึงในจิตในใจนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาเป็นผู้มีความเมตตาอยากจะให้คนรู้จริงรู้เข้าใจรวมกระทั่งถึงจะมีวิธีที่จะทำให้เกิดกำลังใจกระตุ้นให้เกิดความสนใจความอยากรู้เรียนธรรมะเพราะบรรดาสิ่งต่างๆเหล่านี้หากไม่มีวิธีการไม่เป็นผู้ที่ชี้ถึงจุดที่ทำให้เกิดเป็นประโยชน์มนุษย์ทั้งหลายก็จะไม่สนใจใส่ใจไม่เห็นความสำคัญเมื่อไม่เห็นความสำคัญก็จึงปล่อยปละละเลยเหมือนที่พวกเราก็ถูกปล่อยปละละเลยและปล่อยปละละเลยตัวเองมาทุกภพทุกชาติเพราะเราไม่สนใจเพราะเราไม่เห็นความสำคัญเราไม่จริงใจต่อพระธรรมเราก็จึงเออระเหยเราก็จึงคิดว่าจงมีเวลาผัดวันประกันพรุ่งก็จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าได้ผู้ใดก็ตามได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ผู้นั้นก็จะมีจิตใจมุ่งมั่นมีความรู้มีความเข้าใจเกิดเป็นความสนใจเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจเป็นการกระตุ้นที่ทำให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดดังนั้น เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นจะต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้พิจารณาใช้วิธีการให้เกิดเป็นประโยชน์อันสูงสุดเมื่อเขามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีความสนใจเมื่อมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะเรียนอยากจะศึกษาจิตใจก็จะเปิดสมองก็จะคิดพัฒนาตามไปด้วยนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้น ถ้าสอนผู้ใดแล้วก็จะถือว่าผู้นั้นนั้นจะต้องมีการพัฒนาจะต้องเจริญจะต้องได้ผลอันประเสริฐเลิศเลอนั่นก็คือสิ่งที่มีบุญญาธิการที่พระพุทธเจ้าได้สะสมมาเป็นบรมครูและการที่พระพุทธองค์นั้น ได้เกี่ยวข้องกับการอบรมสั่งสอนก็จะต้องใช้วาจาที่ไพเราะเป็นใช้วาจาที่เหมาะสมกับกาลเทศะใช้วาจาให้เกิดความเป็นมิตรเป็นไมตรีเกิดความรักเกิดความสามัคคีรวมกระทั่งถึงเกิดความเมตตาเป็นวาจาที่เป็นไปเพื่อการให้เกียรติเป็นวาจาที่ทำให้เกิดความ สบายอกสบายใจพระพุทธองค์นั้นจะไม่ใช้วาจาใดๆที่เหมือนกับกดขี่ข่มเหงดูถูกรังแกเหยียดหยามนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแม้จะพูดกับใครก็จะให้เกียรติก็จะให้ความสำคัญกับผู้ที่ฟังเพราะถือว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ยังเป็นผู้ไม่มีสติไม่มีปัญญาดังนั้นอะไรที่จะทำให้เกิดเป็นความพอใจเป็นความสุขเป็นความสบายใจเป็นความเพลิดเพลินเป็นความรู้สึกแห่งความอิ่ม ปิติก็เป็นผู้ที่ <coughs> ได้มอบให้โดยได้ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่สูงส่งมีค่าใดๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงใช้วาจาอันเป็นประโยชน์วาจาที่ทำให้เกิดอยากจะฟังอยากจะใกล้ชิดอยากจะสอบถามอยากจะคุยพูดคุยเพราะจะทำให้เกิดความสบายใจเปิดใจเมื่อเกิดความเปิดใจแล้วพระพุทธองค์ก็แสดงธรรมะตรงกับความต้องการของคนบางคนนั้นอาจจะไม่มีความต้องการในธรรมะในต่างระดับหรือในสิ่งที่ตัวเองไม่เกี่ยวข้องดังนั้นพระพุทธองค์ก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องสอดส่องรวมทั้งถึงใช้สติใช้ปัญญาพูดและให้เข้าใจว่าเขานั้นมีความต้องการอย่างไรธรรมะที่ปรารถนาอะไรเป็นอุปสรรคในชีวิตอยู่มีวิธีการใดจะแก้ไขเหมือนกับเรานั้นหิวข้าวถ้าใครให้ สิ่งต่างๆมา <coughs> ที่ไม่ตรงกับความต้องการในขณะนี้ของนั้นก็จะไม่มีค่าไม่มีราคาแต่ถ้าเราหิวข้าวแล้วเราได้ข้าวเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกใจเป็นสิ่งที่พอใจเป็นสิ่งทำให้เกิดความสุขใจนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามให้กับบุคคลที่มีความต้องการในธรรมที่ต่างๆที่มีสถานะที่แตกต่างกันไปด้วยพระพุทธองค์นั้นเป็นตัวอย่างแห่งความประเสริฐในการที่จะเปิดเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนในการที่จะช่วยเหลือจากการชี้นำจะอบรมทั้งหลายใดๆทั้งปวงก็จะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งไม่เป็นการที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่การวิวาทไม่เอาใครมาตำหนิติเฉียนนินทาไม่เป็นผู้ที่ด้อยค่าผู้อื่นไม่เป็นผู้ชี้โทษไม่เป็นผู้ที่กดขี่ข่มเหงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครใดๆก็ตามเขาเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขาเราจะพูดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เรามีและที่เราเห็นว่าจะได้ <coughs> นำมาใช้พระพุทธองค์นั้นไม่ชอบความขัดแย้งดังนั้นธรรมะของพระพุทธองค์นั้นแม้บรรดาพวกชฎิลทั้งหลายพวกฤาษีทั้งหลายที่เคยบูชาไฟพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นผู้ดัดแปลงคำว่าไฟนั้นที่เขายึดเขาถือกันก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้านำมาเปรียบเป็นธรรมะซึ่งทำให้เขาก็เกิดความรู้สึกว่าไม่ได้เกิดความขัดแย้งไม่ได้เกิดความ <coughs> ดูถูกดูแคลนนั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าพยายามทำให้เกิดความรักความสามัคคีรวมกระทั่งถึงเกิดความรู้สึกแห่งการให้เกียรติและก็ให้ความ <coughs> สำคัญต่อทุกสถานะทุกลัทธิทุกความเชื่อนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโดยไม่เกิดความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นไม่ทำให้ผู้อื่นเสียใจไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหน้าไม่ทำให้ผู้อื่นจะต้องอับอายไม่ต้องทำให้ไม่ต้องการชนะไม่ต้องการที่จะทำให้ตัวเองนั้นดูดีคนอื่นนั้นเป็นคนผิดคนพลาดเป็นคนเสียหายเป็นคนตกต่ำพระพุทธเจ้าปรารถนาที่จะแสดงธรรมไปเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ยกสถานะจากเข้าใจผิดก็เป็นเข้าใจถูกจากที่ยังไม่เคยพัฒนาก็มาพัฒนาจากที่ไม่มีกำลังใจก็ทำในสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดรวมกระทั่งถึงให้ กำลังใจและให้ความรู้ให้ความเข้าใจว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างไรและจะทำให้เกิดประโยชน์อย่างไรก็จะเรียงลำดับไปในทุกสถานะดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นบรมครูเรียกว่าไม่มีธรรมะใดๆที่ออกจากพระองค์แล้วจะต้องมีคนเจ็บช้ำน้ำใจจะต้องมีคนรู้สึกอับอายจะกลายเป็นคนผิดไม่มี <coughs> จำเลยใดๆทั้งสิ้นไม่มีคำถามใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะไม่ตอบก็จะไม่ไปละลานก็จะไม่ไปชี้โทษไม่ไป ชี้ถึง <coughs> ความเสียหายความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นพระพุทธองค์นั้นจะแสดงธรรมก็ต่อเมื่อคนฟังนั้นอยากจะฟังรวมกระทั่งถึงธรรมที่แสดงไปแล้วหากไม่เป็นเรื่องของเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่แสดงไม่มี <coughs> ความต้องการที่จะเป่าประกาศสิ่งใดๆเพื่อจะให้คนอื่นนั้นจะต้องการเป็นผู้เสียหายเดือดร้อนพระองค์นั้นจะเริ่มต้นเทศนาให้ผู้ฟังนั้นได้รู้จัก ในสิ่งที่ตัวเองได้ประจักษ์อยู่ก็จะกลายเป็นสามารถที่จะค้นคิดติดตามไปได้ไม่ต้องเป็นผู้ต้องเสียเวลาและพูดถึงในสิ่งที่ทุกคนมีดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเทศนาเรื่องของความทุกข์ซึ่งทุกคนก็มีทุกข์ทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์ตามลำดับเป็นเหตุมายังไงไม่ว่าจะเป็นการเกิดแล้วจะทุกข์ยังไงแก่จะทุกข์ยังไงเจ็บจะทุกข์ยังไงพลัดพรากผิดหวังความตายจะทุกข์อย่างไรการเวียนว่ายตายเกิดจะทุกข์อย่างไรและความสุขพระพุทธเจ้าก็จะอธิบายซึ่งมีอยู่ในตัวคนทุกคนเราก็จะตามทันเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นที่กล่าวที่สอนมานั้นเป็นสิ่งที่มีจริงเพราะประจักษ์อยู่กับตนเองและจะให้เกิดความสนใจและในที่สุดก็จะเชื่อมโยงไปกับสิ่งที่เขามีความทุกข์ความยากความทรมานว่าเกิดเหตุจากอะไรเกิดจากปัญหาอะไรความเข้าใจผิดอะไรความสงสัยอะไรที่จะทำให้ตัวเองนั้นทุกข์ทรมานก็จึงได้อธิบายสาธยายในหลักคำต่างๆเพื่อให้เกิดความเห็นจริงไม่มีอะไรที่จะกระโดดข้ามขั้นตอนและไม่มีจะไปโทษใครว่า <coughs> เป็นเหตุเป็นปัจจัยก็จะให้โทษตัวเองว่าในการยึดมั่นในการเข้าใจผิดนั้นจะนำมาซึ่งความเสียหายอะไรสิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์ก็จะเรียงลำดับให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ถึงปัญหาแห่งอวิชชาคือความไม่รู้และเหตุแห่งความทุกข์ยากลำบากทรมานก็จึงเป็นธรรมให้ผู้คนนั้นคิดตามและ และนึกถึงตามได้ทันรวมกระทั่งถึงเห็นความเป็นจริงเห็นโทษเห็นภัยก็จึงอยากจะหาทางออกดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงสาธยายบอกทางให้กับบรรดาผู้คนที่เห็นโทษเห็นภัยแล้วก็จึงบอกวิธีว่าถ้าอย่างนั้นก็ควรจะต้องปฏิบัติตัวตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสได้สอนไม่ว่าจะเป็นมรรคมีองค์แปดให้เป็นผู้ที่มีความคิดที่ถูกต้องดีงามเป็นผู้ที่กระทำอะไรใดๆก็ตามอย่าได้เป็นการกระทำเพื่อให้เกิดการติดขัดเพื่อให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดเป็นภพเป็นชาติอย่าให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมนั่นก็คือทำให้เกิดความคิดเป็นทิฏฐิที่ถูกต้องดีงามและในที่สุดขบวนการในการใช้ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อมีความ เห็นที่ถูกต้องแล้วว่าการเกิดเป็นทุกข์การทำผิดทำบาปนั้นเป็นทุกข์เป็นความทรมานจะต้องเดือดร้อนก็ให้คิดแต่ในสิ่งที่ดีแยกแยะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่าได้เสียเวลาทำอะไรที่จะต้องเป็นโทษเป็นภัยและไม่มีประโยชน์จะเป็นการขัดขวางจะเป็นการทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้บอกอธิบายสาธยายให้บรรดาผู้คนที่ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ได้เข้าถึงความเป็นจริงในการดำรงชีวิตในที่สุดก็รู้ว่าเราทั้งหลายจะต้องเป็นมนุษย์ที่จะต้องสื่อสารก็ให้เป็นผู้มีสัมมาวาจาวาจาที่อันเป็นประโยชน์วาจาเป็นไปเพื่อความรักเป็นวาจาที่ทำให้เกิดความผาสุกวาจาที่ไม่เกิดโทษไม่เกิดภัยไม่ต้องให้ใครมาเกลียดเหยียดหยามไม่ต้องให้ใครนั้นทุกข์ทรมานจากวาจาของเราให้เกิดความรู้สึกแห่งความสามัคคีเป็นประโยชน์และเกิดความเจริญก้าวหน้านี่ก็เป็นการที่เราทั้งหลายเคยได้ยินคำว่าสัมมาวาจาเราจะต้องเป็นผู้มีวาจาอันเป็นมัทุรสวาจาที่พูดอะไรไปแล้วให้เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อให้คนอื่นเกิดความสุขเป็นไปเพื่อเกิดความเจริญก้าวหน้าเป็นไปเพื่อให้เกิดความสามัคคีความรักไม่ใช่เป็นไปเพื่อความแตกแยกเป็นไปเพื่อการทำลายล้างเป็นไปเพื่อยกตัวให้สูงกดคนอื่นให้ต่ำวาจานี้ก็เป็นวาจาที่ทำให้เกิดความ เดือดร้อนทั้งคนอื่นและตนเองนั่นก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้นำมาปฏิบัติแม้ว่าเป็นอาชีพพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บอกเป็นผู้กล่าวให้เราได้เข้าใจถึงว่าเราจะต้องทำมาหากินเราจะต้องประกอบอาชีพก็ควรจะเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนใครไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ต้องเกิดเป็นกรรมเวรไม่ต้อง ทำให้เกิดความยากลำบากทุกข์ทรมานนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้อธิบายดังนั้นเราก็จึงเห็นตามว่าสิ่งที่พระพุทธองค์บอกนั้นเราก็จะต้องเกี่ยวข้องเราต้องทำมาหากินเราต้องมีความขยันหมั่นเพียร เราจะต้องเป็นผู้อดทนต่อการทำมาหากินต่อการดำรงชีวิตไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจไม่ใช่เป็นคนที่มักง่ายเป็นคนที่ หาประโยชน์ในเรื่องของ ให้ คนอื่นเสียหายตัวเองได้รับแต่สิ่งดีงามสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มีความเพียรอันเป็นการกระทำเป็นไปเพื่อได้บุญได้กุศลทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นผู้มีการงานที่ไม่ต้องมีใครจะต้องเดือดร้อนตามมาทีหลังเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้ที่ทำตัวในกฎกติกาและเพื่อเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ดังนั้นทุกคนที่ได้ฟังธรรมของพระเจ้าก็จะเหมือนเห็นภาพจริงจะเหมือนกับว่าเอาเรื่องราวของตนเองนั้นมาขยายมาชี้ให้เห็นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้านั้นจะเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับคนด้วยความปรารถนาให้เขารู้จริงให้เขาเข้าใจจริงให้เห็นจริงและให้เป็นคนดีให้เป็นคนแก้ไขให้เป็นคนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นคนดีพระพุทธองค์นั้นนอกจากจะเป็นผู้ที่สาธยายบอกกล่าวแล้วก็ยังเป็นผู้มีจิตใจอันกว้างขวางเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ไม่เข้าใจหรือที่ยังติดขัดอยู่ให้ได้ถามให้ได้เป็นผู้สอบถามไม่ข้อข้องใจพระองค์ก็จะเป็นผู้อธิบายตอบในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขานั้นเกิดความกระจ่างเพราะคนบางคนฟังอย่างเดียวก็อาจจะสงสัยว่าที่ตัวเองเข้าใจนั้นมันถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นการ เข้าใจที่เป็นประโยชน์หรือเปล่านั่นก็เป็นสิ่งที่จะค้างคาในสมัยอดีตก็จึงได้มีการสอบถามพระพุทธองค์ก็จะได้ตอบในทุกคำถามของทุกๆคนที่ค้างคาใจเมื่อคนได้รู้ความเป็นจริงเมื่อคนได้แก้ไขข้อที่สงสัยอยู่เป็นความกระจ่างแล้วก็จึงสามารถที่จะพัฒนาตัวเกิดเป็นประโยชน์ได้นี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้มีจิตใจอันเมตตาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามและก็ตอบอย่างชัดเจนตอบไม่คลุมเครือตอบไม่ทำให้เกิดความเร่าร้อนไม่เกิดให้การเป็นเวรเป็นกรรมการตอบนั้นก็ตอบเป็นเพื่อให้เห็นเหตุเห็นผลเห็นประโยชน์แห่งการที่จะใช้วิธีคิดวิธีพูดวิธีกระทำอย่างไรเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั่นก็คือพระพุทธองค์นั้นจะต้องเป็นผู้ให้ธรรมะเป็นให้การพัฒนาก่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เกี่ยวข้องเกิดความรู้สึกกระจ่างในใจแล้วก็เป็นคนกลัวบาปละอายต่อบาปก็จึงเป็นผู้มีกำลังใจพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่ให้กำลังใจกับทุกคนขอให้มีความมั่นใจว่าทุกคนนั้นสามารถบรรลุธรรมได้อย่าคิดว่าชาตินี้เราเป็นคน ด้อยโอกาสเราเป็นคนมีความอาภัพเราไม่มีอำนาจวาสนาบารมีทั้ง หลายสิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธองค์ก็จะไม่ได้เป็นผู้ไปย้ำหรือเป็นผู้ไปแสดงว่าทุกคนนั้น ไม่มีโอกาสจะบอกว่าทุกคนนั้นมีโอกาสตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วทุกคนจะได้ผลเหมือนกันหมดหากดำเนินชีวิตในสิ่งที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนจึงได้เห็นความสำคัญเมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงรู้ว่าตัวเองนั้นมีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรมก็มีความตั้งมั่นซึ่งก็เป็นความจริงไม่ได้เป็นการหลอกลวงพระพุทธเจ้าไม่เคยปรารถนาที่จะให้ใครมาเชื่อโดยที่ไม่เป็นประโยชน์จะให้เชื่อก็ให้เขาได้เป็นประโยชน์และพูด ก็ทำสิ่งใดๆก็ตามเป็นสิ่งที่จริงเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดีงามดังนั้นก็จึงเป็นผล ส่งให้เกิดความเจริญก้าวหน้าสำหรับคนที่ได้เกี่ยวข้องคนที่ปรารถนาจะศึกษาธรรมะคนที่ปรารถนาจะได้ฟังธรรมก็จะเป็นการเรียงลำดับไปบุคคลที่พระองค์นั้น จะได้บอกกล่าวนั้นก็จะต้องเปลี่ยนเนื้อหาจะเปลี่ยนสาระไปตามบริบทไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็น ผู้ ปกครองไม่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็จะคุยกันเรื่องของการปกครองจะทำยังไงให้มีทศพิธราชธรรมจะทำอย่างไรให้เกิดความร่มเย็นของประชาราษฎร์จะทำยังไงให้ตัวเองนั้นได้ปกครองได้ถูกต้องไม่ต้องผิดศีลผิดธรรมไม่ต้องเป็นผู้เดือดร้อนในภายภาคหน้าไม่ต้องทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นต่อประชาราษฎร์นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าก็จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลทั้งหลายเพื่อจะได้มาสนทนาให้เขารู้ว่าปัญหาและในการดำเนินชีวิตและสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนั้นเป็นสิ่งจะต้องระมัดระวังอะไรจะต้องทำอย่างไรจะต้องให้ถูกต้องดีงามยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์ยังไงก็จะเทศให้เกิดความเหมาะสมกับตัวบุคคลไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือคนที่จะต้องอาศัยอยู่ในโลกนี้ด้วยในวิสัยปุถุชนก็จะบอกให้เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมตั้งใจทำมาหากินเป็นผู้ระมัดระวังให้มีความรักให้เป็นผู้ที่มี ความซื่อสัตย์ต่อ ตนเองและต่อคนในครอบครัวให้เป็นผู้ที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์อย่าได้ขี้เกียจอย่าได้สุรุ่ยสุร่ายอย่าได้เป็นคนทำให้ผิดศีลผิดธรรมอย่าหลงไหลในอบายมุขจะเป็นความเดือดร้อนเสียหายดังนั้นบรรดาคนในสมัยอดีตก็จึงพากันที่จะสละความเชื่ออัน ที่ได้ถือกันมาเป็นเวลายาวนานกัดหันหน้า ทิศทางมาทางพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้อธิบายได้เทศนาตรงกับความเป็นจริงกับทุกคนก็จึงทำให้ในประเทศในสมัยที่พระพุทธองค์นี้อยู่นั้นได้เปลี่ยนแปลงจากการนับถือศาสนาอื่นมาเป็นศาสนาพุทธด้วยเหตุด้วยผลด้วยการที่ทุกคนได้เปลี่ยนมาทำแล้วตัวเองก็ดีขึ้นสังคมก็ดีขึ้นในที่สุดจิตใจก็ดีขึ้นการเป็นอยู่ก็ดีขึ้นไม่มีอะไรเสียหายเป็นความ ประเสริฐและเป็นความสำเร็จสำหรับทุกตัวตนก็จึงทำให้ศาสนาพุทธสัจธรรมนี้ก็ได้ดำรงอยู่ไปพระพุทธองค์นั้นจะได้เป็นผู้ที่มี สติมีปัญญาและเลือกสถานที่ต่างๆที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้เข้าถึงธรรมไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นที่อันสูงส่งเป็นที่สวยงามเป็นที่อลังการพระพุทธองค์นั้นมุ่งหวังแต่เรื่องของธรรมะเพื่อจะให้เข้าถึงตัวทุกตัวตนนั้นก็จึงเป็นการ ใช้สติใช้ปัญญาใช้จิตใจอันยิ่งใหญ่เป็นบรมครูเป็นเจ้าของของการอบรมสั่งสอนเป็นครูผู้สอนครูดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงในอนาคตก็อาจจะต้องเป็นผู้ที่จะต้อง สื่อสารไปยังบรรดาบุคคลทั้งหลายก็จะได้นำแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ประพฤติปฏิบัตินั้นมาเป็น มาเป็นหลักสูตรมาเป็นเส้นทางมาเป็นเข็มทิศที่จะดำเนินให้ถูกต้องดีงามแม้แต่พระอริยสงฆ์ในสมัยอดีตก็พากันทำตามพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีวาจาอันบริสุทธิ์เป็นผู้ทำให้ผู้คนทั้งหลายเกิดความรักใคร่ในพระธรรมเกิดความอิ่มใจเกิดกำลังใจเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงทำให้เกิดการพัฒนาและเปิดปรารถนาที่จะได้มุ่งหน้าไปสู่การพ้นทุกข์เพื่อที่จะได้บรรลุธรรมนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าปรารถนาให้บรรดาพุทธบริษัทผู้ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องนำพระธรรมไปเผยแผ่ก็จะต้องทำให้เป็นที่รักที่เคารพไม่ให้ใครตำหนิติเตียนไม่ให้ดูเหมือนกับของต่ำของที่ไม่มีราคาเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นผู้สร้างบารมีด้วยการช่วยเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงให้ได้ประสบผลสำเร็จด้วยการได้รู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าแนวทางการปฏิบัติรวมกระทั่งถึงได้เป็นความลังใจให้ทุกคนนั้น ได้เชื่อมั่นว่าทุกคนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จและจะได้เป็นผู้พ้นทุกข์บรรลุธรรมบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาในฐานะพุทธบริษัทสี่ ภิกษุสงฆ์ไม่มีภิกษุณีก็เป็นสามเณรรวมกระทั่งถึงภิกษุสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาผู้ดีได้ประกาศตัวประกาศตนจะต่อสู้กับกิเลสดังนั้นก็จึงเป็นบุคคลที่จะต้องรับผิดชอบเป็นบุคคลที่จะต้องประสานทำงานให้เป็นการสืบสานอายุของพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปและในที่สุดก็จะหวนกลับมาเป็นการสร้างบารมีให้ตนเองได้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมก็จะเป็นบุคคลที่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วเป็นบุคคลอันมีค่าสมกับการมาเกิดทำให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดได้พ้นทุกข์บรรลุธรรม